ตอนที่ ยี่สิบสาม ฟฟฝีเท้าของพูดหรอ ฝีเท้าของพูด ไอเทม rank A ที่จะทำให้เจ้าของสามารถกระโดดทะลุมิติได้สามครั้งในหนึ่งวัน เมื่อพิจารณาจากตัวเกมแล้ว แม้มันจะเป็นไอเทมที่ใช้ประโยชน์ได้ยากก็ตาม แต่สำหรับ Legends of Heroes สอง วิธีที่ดีที่สุดที่ผู้เล่นค้นพบในการใช้ไอเทมนี้ ก็คือการหลบเลี่ยงอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งทำให้ผู้ใช้หลบการโจมตีในเสี้ยววินาทีที่มันกำลังจะถึงตัว ด้วยสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องคอยหลบการโจมตีอีกต่อไป เพราะมันเป็นไอเทมที่ทำให้หลบการโจมตีได้ โดยไม่ต้องขยับตัวด้วยซ้ำ ถ้ารู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วล่ะก็จำนวนการใช้ต่อวันก็ไม่ได้ถือเป็นข้อจำกัดที่ต้องกังวลขนาดนั้น แต่นี่เขาจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัลจริงๆหรอ ลืมเรื่องที่บอกไม่ต้องการอย่างอื่นไปเลย ฉันขออันนี้ก็แล้วกัน เปลี่ยนใจง่ายตัวพ่อภายในสามนาทีอีกแล้ว ขอบคุณมากครับ ฝ่าบาท อ้างอิงจาก League of Legends แล้วเธอทำอะไรอยู่ คอเดเลีย รีบขอบคุณฝ่าบาทเร็วสิ หยุดทำปากยื่นเดี๋ยวนี้นะ พวกเราก็อยู่ปาร์ตี้เดียวกัน แล้วเธอก็ได้คทาแสงจันทร์ตามที่เธออยากได้ไปแล้วไง คทาแสงจันทร์ rank B ฝีเท้าของพูด rank A ก็ฉันแค่จะทำปากยื่น ใครจะทำไม ฮะ แค่เห็นฉันก็รู้แล้วว่าเธอโกรธที่ฉันได้ไอเทมดีกว่าเธอ ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า มีเหตุผลที่ข้าให้รางวัลพวกเธอแบบนี้อยู่นะ เพราะฉันเป็นนักเวท แล้วเขาเป็นนักต่อสู้มือเปล่าหรือเปล่าคะ หยุดชี้นี้ไปที่ฝ่าบาทเดี๋ยวนี้เลย แหม นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวหรอก ฮะ อืม บังเอิญว่าข้าชอบผู้ชายหล่อมากกว่าผู้หญิงสวยน่ะ ลำธารนี่นา นั่นมันแย่สุดๆไปเลย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังด้วย พวกเขาไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยที่เอาแต่บอกให้ฉันไปเล่นกับพวกเขา แล้วก็เอาแต่บอกให้ฉันร้องเพลงให้พวกเขาฟังตลอด ฉันก็ไม่กล้าปฏิเสธซะด้วย มาเล่นกับพวกเรานะ ทำไมไม่ร้องเพลงด้วยกันล่ะ พวกพูดบอกว่าที่ห้องงานเลี้ยงจะมีการไหลของเวลาที่ต่างกัน หวังว่าจะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะ แต่ฉันก็ไม่คิดว่าพวกเราจะต้องติดอยู่ในห้องงานเลี้ยง สิบสอง ชั่วโมงเลย ถึงแม้จะผ่านไป สิบสอง วินาทีในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ สิบสอง ชั่วโมงนั่นก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ฉันว่าฉันร้องเพลงดาวดวงน้อยไปเกิน สี่สิบ รอบแล้วเนี่ย ถ้านี่เป็นในเกม มันก็คงจะขึ้นเป็นข้อความว่า เวลาค่อยๆผ่านไป แล้วก็ไปโผล่ที่เนื้อเรื่องถัดไปเลย แต่ตอนนี้พวกเราต้องผ่านเนื้อเรื่องไปด้วยตัวเอง นี่ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ควรจะต้องประสบพบเจอเลย แต่ว่ามันจบแล้ว มันจบแล้วใช่ไหม ใช่ มันจบแล้ว พวกเรากลับมาได้สักที อ้อใช่ เยี่ยมไปเลย ไบคอนยังอยู่ที่เดิม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรื่องเขาของไบคอนน่ะ มันไม่ได้ drop เหมือนในเกมใช่ไหม นายคิดว่าพวกเราต้องไปแล่มันออกมาเองหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะ พวกเราจะทิ้งมันไปเฉยๆก็ไม่ได้ด้วย เพราะมันเป็นไอเทมที่ดีมากเลย อืม ถึงแม้มันออกจะน่าขยะแขยงสักหน่อย พวกเราก็คงต้องทำแบบนั้นแหละ ไม่ว่าจะได้เขามาอันเดียว หรือไม่ได้เลยสักอัน ยังไงยังไงก็ควรลองดูสักหน่อยดีกว่า ไอเทมอันหนึ่งต้องเป็นของฉันนะยะ ได้สิ แล้วฉันจะเอาอีกอันที่เหลือนะ ฮีฮีพอคิดว่าพวกเราได้ทั้งคทาแสงจันทร์ เขาของใบคอนสองอัน แล้วก็ฝีเท้าของพูดอีกอันแล้ว ฉันมีความรู้สึกว่าสิ่งต่างๆกำลังดำเนินไปได้อย่างดีเลย นายไม่รู้สึกหรอว่า พวกเราจะสามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างตามที่พวกเราต้องการแน่ แหม ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ อะไรย่ะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะยากสำหรับเธอ แต่จำไว้ด้วยว่ามันจะแย่สำหรับฉันกว่าอีก ฉันรู้แล้ว แต่นายอย่าบังอาจมาบอกว่า นายเหนื่อย แล้วก็จะขอขี่หลังฉันเชียวนะยะ ไม่ใช่เรื่องนั้น เกี่ยวกับการเอาเขาของใบคอนน่าทำไมพวกเราไม่ขอพวกอัศวินคุ้มกันให้ช่วยเรื่องนี้ล่ะ มีผ้าเช็ดตัวที่พวกเราลงเวทแสงเอาไว้ และฉันก็มั่นใจว่าการระเบิดนั่นคงจะปลุกพวกเขาให้ตื่นกันหมดแล้ว คอเดเลีย บ็อกเซอร์ ว่าไง พพวกเรา นายคิดว่า พวกเราจะเดือดร้อนไหม ฝ่าบาทมันดีแล้วหรอคะที่ท่านมอบคทาแสงจันทร์กับฝีเท้าของพูดให้พวกเขานะคะ ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีมนุษย์ที่ปรากฏตัวออกมาที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่า เขาคู่ควรกับฝีเท้าของพูดเลยนะคะ ยูดะก็เป็นเด็กดีนะเขาหน้าตาดีด้วยล่ะแต่ก็มีโอกาสที่ไอเทมที่มีพลังมากขนาดนั้นอาจจะถูกเปลี่ยนมือได้นะคะฉันเห็นเธอก็ดูสนุกกับเขามากแล้วทำไมถึงเพิ่งมาเป็นห่วงพวกเขาตอนนี้ล่ะ อะไรนะอย่าทำให้ฉันกลายเป็นผู้ที่ดูไม่ดีสิจ๊ะ ท่านราชินีของพวกเรารักคทาแสงจันทร์เพราะมันส่องแสงสว่างภายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืนจริงไหมเพคะ ฝ่าบาทฝ่าบาทเพคะ วินาทีที่ข้าเห็นเด็กพวกนั้นก็มีภาพที่ปรากฏออกมาต่อสายตาของข้าทันที ในช่องว่างของกาลเวลานั้นมีบางสิ่งที่ข้าเห็นบางสิ่งที่ข้าไม่สามารถอธิบายได้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ข้ามั่นใจอเดล เอเมล ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกข้ามั่นใจในวินาทีที่ข้าเห็นพวกเขาโชคชะตาของเด็กเหล่านั้นจะไม่จบลงที่แค่พวกเขาสองคนเท่านั้น มันจะติดตามโชคชะตาของโลกใบนี้ไปด้วย ไอเทมระดับสี่ดาวฝีเท้าของพูดผู้ใช้สามารถกระโดดทะลุมิติได้จำนวนครั้งที่สามารถใช้ได้ถูกจำกัดอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อวันขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ใช้ ไอเทมระดับสามดาวคทาแสงจันทร์ศักดิ์สิทธิ์สามารถดูดซับแสงจันทร์เพื่อชาร์จพลังและใช้เป็นพลังเวทมนต์ได้เข้าใจหรือเปล่าคะสิ่งที่ทำผิดไปนะคะคุณหนู พวกเราต้องเดินทางออกนอกเส้นทางตามที่วางแผนไว้และพวกเราก็กังวลกันมากว่าอาจจะมีอะไรอันตรายโผล่ออกมาจากในป่าด้วยแต่คุณหนูก็ยังตัดสินใจมุ่งหน้าออกไปยังลำธารโดยที่ไม่มีอัศวินคุ้มกันสักคนเดียวคุณหนูจะทำอย่างไรล่ะคะถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณหนูนะคะ ดาเลียฉันขอโทษนะระหว่างสามวันที่เหลือที่จะเดินทางไปถึงแลงกัสในฐานะอัศวินคุ้มกันของคอเดเลียเชสลูกสาวคนเล็กของท่านเขาเชสฉันไม่สามารถอนุญาตให้พวกคุณทั้งคู่ตกอยู่ในอันตรายได้อีกต่อไปนะคะจนกว่าพวกเราจะไปถึงแลงกัสคุณหนูห้ามออกจากรถม้าเด็ดขาดค่ะ ดาเลีย ฉันรู้ว่าเธอโกรธนะ แต่ว่า มันอาจจะคับแคบหน่อยนะคะ แต่ฉันมั่นใจว่าคุณหนูจะเข้าใจ ใช่ไหมคะ เพราะฉันจะทำให้พวกคุณหนูมีเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองอย่างสุขสันต์เองค่ะ